Yo, uh, เข้ามาเด้อ
ยกมือขึ้นทักยินดีต้อนรับ เข้ามาแล้วเจอแต่ความสุขกับรอยยิ้ม สูดลมเย็นๆเบิ่งท้องฟ้าใส Welcome to the farm where love come alive is ย่าย่าย่าบ่ต้องห่วงเรื่องเงินบ่ต้องห่วงเรื่องทองที่นี่ฮู้จักคำว่าอบอุ่นใจ มีกาแฟมีบ้านพักมีอาหาร เสียงหัวเราะดังไปทั่วห้าน มีโต๊ะไม้ไผ่ให้นั่งจิบชาบรรยากาศแบบนี้บ่มีขายดอกลาทุกมื้อเช้าอาทิตย์ส่องลงมาเสียงสัตว์มันฮ้องลงมาบอกว่ามื้อนี้อากาศสดใส ยก Tha Teng Farm ยินดีต้อนรับ ทุกคนคือแขกทุกคนคือญาติพี่น้องบ่มีแบ่งแยกบ่มีพี่ใหญ่ไผน้อย แต่ทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกันย่างไปทงนาดูดกินกลิ่นใหม่ๆปล่อยให้ใจสบายบ่ต้องฮีบไปใส่ชีวิตนี่มันง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยฮักยามใดก็นั่งเบิงดาวนำกันเสียงแคนเสียงพิณม่วนแท้บ่ฟัน หัวใจเต้นตามจังหวะบ้านบ้านคนไกลคนไกลถ้ามาฮอดที่นี่ก็สิเห็นฮักจริงยังมี Welcome my friend to Island was my มื้อนี้บ่ต้องกังวลคืออยู่บ้านตัวเองถ้าเจ้านั้นเมื่อยล้าให้มาพักที่นี่ ที่ Tha Teng Farm ฮักจริงบ่มีวันหมดไป Tha Teng Farm ยินดีต้อนรับเปิดใจด้วยดวงตะเวนพร้อมกับลมหนาวคือสวรรค์น้อยๆบนพื้นดินบ้านเฮา Tha Teng Farm we fall in love you all ถ้าเจ้าไหวลามาพักกับเฮาแนมเบิ่งฟ้าเบิ่งดาวฟังเสียงนกเว้าบ่ต้องมีอย่างหลายแค่ความจริงใจพอ Tha Teng Farm ยินดีต้อนรับตลอดไป yeah.